หลับนี่หลับ หลับสนิทหลับสนิท ไปด้วยเราด้วยเราด้วย
เอาครับทุกคนฮะตอนนี้ครับผมเอาโทรศัพท์ไอ้กล้องมาได้แล้วคือวันนี้แม่งมีแผนชั่วครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่ากล้องละเมอครับมีรูปอะไรหลุดๆบ้างที่แบบไม่ได้ลงโซเชียลอะไรอะ
มึงพลาดแล้วนะที่รัก
รักนะ โอ้ยเชี่ยมถ่ายเชี่ยอะไรเยอะแยะวะเดี๋ยวกูหาก่อนโยแป๊บนึงนะ
เฮ้ยอยากเห็นอะ
เฮ้ยไอโยมึงว่ารูปนี้ได้ปะ
ไหนอุ้ยเฮียเพิ่มแสงดิเพิ่มแสงดิโอ้โห
รูปนี้น่าจะเป็นตอนที่มันไปทำจมูกตามันจะช้ำๆอ่ะ
เพิ่มไปเท้า พี่ริวจิตสัมผัสสวัสดีครับ
<laughs> ว่ารูปนี้ไอ้กล้องมันไม่ได้ลงโซเชียลอ่ะเคยเห็นปะ
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นใช่ไหม
ว่าเนี่ย
งั้นเดี๋ยวกูดูดรูปมันแป๊บนึงเดี๋ยวเราเอาไปปริ้นรูป100 รูปเลยแล้วก็เดี๋ยวไปแปะทั่วห้องไอ้กล้อง ครับทุกคนฮะวันนี้ครับเป็นวันที่เราจะนัดไอ้กล้องนะครับมา เขาเรียกไงนะ
มาที่ห้องตัวเอง
มาที่ห้องตัวเองเดี๋ยวโทรหาน้องไอ้กล้องก่อนเพราะว่าน้องไอ้กล้องอ่ะอยู่ที่ห้องไอ้กล้อง ฮัลโหลแนท ไอ้แนทพี่เอกนะ อยู่ห้องปะ วันนี้พี่อยากไปเยี่ยมห้องกล้องหน่อยอ่ะพี่อยู่ล่างตึกแล้ว
<laughs>
โอเคเจอกันล่างตึกนะ โอเคครับผมไปนะ
ดูเชื่อฟังนะ
ดูเชื่อฟังนะ สวัสดีครับผมสวัสดีเฮ้ย
นี่รู้ปะเนี่ยคือผู้ร่วมแผนการอันชั่วร้าย
เดี๋ยวโดนฆ่าปาดคอไหม
ไม่โดน
ไม่พี่แค่อยากมาเยี่ยมกล้องเฉยๆ
ถ้าน้องไม่พาพี่เข้าห้องพี่จะสั่งให้
แต่ก็จำห้าที่ <laughs> จากเป็นทหารเลยไปเดี๋ยวพาไปห้องกล้องหน่อย เดี๋ยวน้องแนทนะฮะกำลังจะพาเราไปห้องนะครับผม
นี่คือบอกว่าไม่ได้อยากร่วมแผนการแต่มันนำริ้วเลย
นำแล้ว
มันนำยาวเลย
เฮ้ยถึงห้องกล้องแล้วว่ะทุกคน
ห้อง
พี่ขออนุญาตนะครับแนทไปไหนต่อปะเนี่ย
เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก
เอาหาใครหาแฟนเหรอ
ไปข้างนอกใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยมีแฟนเหรอเดี๋ยวนี้อะไรนัดผู้ชายไร้กาด
ไม่มี
เดี๋ยวพี่เนี่ยอยู่กับโยแหละไม่ได้ทำอะไรหรอกก็ไม่ต้องชัวร์ว่าอะไรหายไม่ต้องชัวร์ว่าอะไรหาย
โอเค มีหายแน่นอน
ทำมาหมดแล้ว
เพลงไปไหนก็ไปหมดประโยชน์แล้วไปเลยไปเลยบ๊ายบาย นี่คือยูทูบเบอร์ <laughs> อาหารยูทูบเบอร์
อาหารยูทูบเบอร์มีอะไรวะมาม่า
อาหารยูทูบเบอร์
เงินเดือนไม่ออกไงโอ้ยนี่อะไรอ่ะทุเรียนกวน
เล โอ้โหเหี้ยดู
โอ้
ไหนเยโด
เยส เยส
เยโด
biker วิถี biker รีวิวได้นะ
รีวิวได้ครับเปิดมาครับ
เป็นไง
อยู่ในตึกครับก็เจอตึกครับผมเปิดมาก็เจอตึกครับ
เดี๋ยวเราจะเริ่มไล่แปะในห้องมันก่อนเอาให้แม่งทั่วห้องเลยแล้วก็ลาออกไปข้างนอก
ตั้งแต่เปิดมาทางเข้าเจอรูปตัวเอง
ใช่ มันจะเจอรูปตัวเองนะฮะเดี๋ยวดูว่ากล้องมันจะทำยังไงครับผม
ตุ้มไอ้เหี้ยหน้าตัวเองเต็มห้องเลย
โอ้ยจริงนี่
คนเหี้ยหน้าตัวเองเต็มห้องเลยเอากินข้าวแย่งกล้องเลยนะหนึ่งสองสามนี่มึงติดยันลังมาม่าเลยเหรอไอ้สัส
อันนี้ก็จะเป็นที่เหลือเอาไว้ไปติดข้างนอกเดี๋ยวเรารีบไปติดก่อนโย
ใช่ โอเคไป let's go
ก่อนไป
ขอใส่กล้องก่อนครับแล้วติดไว้
โอเค
นี่ มึงต้องเห็นนั่นแหละ
นั่นแหละเรียบร้อยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
หมดเรียบร้อย เดี๋ยวผมกับโยครับก็เดี๋ยวจะตีเนียนนะครับว่ามาเยี่ยมห้องกล้องอ่ะ
ตื่นเต้นไม่เคยมาห้องเพื่อนครั้งแรกก็ประทับใจแล้วอ่ะบอกเลย
ไม่ได้มาเลยเนี่ยอยากมารีวิวดูห้องอะไรเงี้ยตึกนี้ปะ
เดี๋ยวไว้
ตึกนี้เหรอ
เอ้
ห้องมันไม่ได้ใหญ่มากหรอกมันเป็นห้องเล็กๆแต่ว่าข้างในดูสวยดี
ย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เอ้ยเด็กๆมาเล่นบอลด้วยมาดูสนุกสนานครื้นเครง
เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ประกาศคนหายก้องละเมอใครพบเจอผลแจ้งพิเศษ
เดี๋ยวนะไอ้สัตว์รูปนี้กูไม่เคยโพสต์นะเดี๋ยวไอ้สัตว์พวกมึงแกล้งกู
เฮ้ย
แกล้งเหี้ยกูเพิ่งมาครั้งแรกไอ้สัตว์มึงก็เห็นอยู่
เฮ้ยรูปนี้ตรงนี้ก็มีนะ
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยเยอะเลยเต็มตึกเลยสัตว์เลย
ไอ้เหี้ยมึงโดนเด็กปั่นแล้ว
ไม่มึงคนดังไงเหี้ย กูก็มาเพราะมึงอ่ะ
นี่กูเพิ่งมาห้องมึงเนี่ย
ที่นี่อยู่
กูว่ากูต้องไปดูทั่วตึกแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยแป๊บๆเฮ้ยกูฝากก่อนกูขอฝากของก่อนกูขอดูรอบตึกก่อนเนี่ยแป๊บนึง
ไปไหน
มันมีแปะแค่ตรงหน้าประตู
ไอ้เหี้ย
อ๋อแปะแค่ชั้น
ทางเข้าห้องตัวเอง
มันแปะแค่ตรงชั้นเหรอ
โคตรเหี้ยเลย
คือดูรอบตึกแล้วไม่มีใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเดี๋ยว ก่อนเอาแล้วมันเอามาแฝงข้างในได้ไงอ่ะโอ้โห
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เต็มห้องนอนกูเลยเดี๋ยวโอ้โหเหี้ยใครทำวะเนี่ย
ไอ้แม็กเปล่าเนี่ยน้องมึงอ่ะอยู่ห้องเดียวมึงอ่ะเฮ้ยเปิดไฟดิ
โอ้ไอ้แน็กกูจะมาเซอร์ไพรส์อะไรกูวะเนี่ยเฮ้ย
อะไรเดี๋ยวนะกล้อง
ฮัลโหล ใครอยู่ในนี้ออกมา
ถ้าในห้องนี่คือไม่ใช่แล้วกูว่านะถ้าในห้องคือแบบแล้วแฟนคลับมันจะเข้ามาได้ไงอ่ะแฟนคลับมันจะเข้ามาได้ไงอ่ะ
มีใครเข้าห้องเราบ้างไหมมีคนเอารูปพี่มาติดในห้องเต็มเลยเอาแล้วกุญแจห้องอ่ะ
น่ากลัวเนี่ย
แล้วมันเข้ามาได้ไงอ่ะ
ถ้าไม่ใช่น้องเหมือนน่ากลัวมากนะ
มึงไม่ได้แกล้งกูใช่ไหม
กูมาครั้งแรกแล้วกูจะมีกุญแจห้องมึงได้ไงไอ้ไหนก็ไม่อยู่
ฮะ
เขามาติดเหรอ
ใครพวกเรามาติดไหม
เขามาติดกันเหรอเขามาติดกันเหรอ
ไม่เราได้เอามาติดไหม
ไม่
เหรอมีเพื่อนรู้จักห้องพี่ไหมเนี่ยมาติดเต็มห้องพี่เลย
ถ้ารู้เรื่องขนาดนั้น
พี่ดูดิเนี่ยถลอกด้วย
เจนไปก่อนนะ
โอเคขอบคุณมากน้อง ตรงนี้
เดี๋ยวกูขอ
ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อน
ขอถ่ายเก็บไว้ก่อนโอ้ยเต็มห้องเลย
ลง story เหรอ
ขอลงที่ใครมาทำห้อง
เนี่ยในห้องมึงก็มีมาดูดิ
มาเต็มห้องกูเลย
แก่ไหมแก่ไหม
เหี้ยเกินเหี้ยเกิน
ความจริงก็รู้กันอยู่
ลองคิดดิลองทบทวนว่าแฟนเปล่า
แฟนหรือเปล่า
มันจะพายกูเนี่ย
เฮ้ยอาจจะเป็นเซอร์ไพรส์ก็ได้
เฮ้ยรักได้มาห้องเขาไหมมันมีรูปติดเต็มห้องไม่ได้มาเซอร์ไพรส์เขาใช่ไหม เอ้าจริงไหมเนี่ยอย่าเราเล่นไม่เอาคือเข้ามาตกใจมากคือมันตั้งแต่ทางเข้ามาแล้วอ่ะมันติดเต็มเลย
มันมีกี่ดอกนะกล้องกุญแจ
มีสองดอกมีอยู่ที่นี่กับเนี้ยมีหลังอีกหลัง
อ๋อ ใช่ดอกนี้ป่ะใช่ดอกนี้ป่ะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออ
คือให้
เอาคืน
คืออ๋อ ไอ้เนี่ยกูรู้ เดี๋ยวนะ มึงมาเปิดห้องอ๋อแล้วนี่คือ
มาหาก่อน
ฝีมือ
เซอร์ไพรส์
ไอ้เหี้ย
โดนโดนแล้วล่ะ โดนโดนแล้วล่ะ
แล้วรูปติดเต็มห้องเลยเฮ้ยเอาจริงมึงติดตรงไหนเนี่ย
เอาจริงนอกจากคอสโม่อะ
คอสโม่ กูออกไปเนี่ยน้องครับมีคนประกาศตามหาน้องอยู่
ไม่ติดแค่นี้ไอโยคุณเล่นติดแค่ในห้องแล้วก็แค่ชั้นนี้ สงสัยไหมว่ากลัวมาจากไหนรูปเนี่ย
มึงบอกมึงไม่เคยโพสต์
ไม่เคยลงใช่ไหม
จำได้กูไม่เคยลง
เมื่อวานที่มึงหลับอ่ะกูก็เอาโทรศัพท์มึงมาไงมึงไม่ได้ล็อกรหัสไว้กูก็เลยแค่เปิดเข้าไปดู
โอ้ย ไอ้เหี้ย
กูว่าลูก
โอ้ย
อยากให้มาอีกป่ะ
ไอ้ก็คิดอีกทีไม่น่าต้องมา
เดี๋ยวพาไปกินหมูกระทะ
เอ้ย
ปลอบใจปลอบใจ
โอเคดี
นะ
ได้ขัดได้ แหมรูปดีๆก็ไม่เอาเอารูปหล่อๆหน่อยก็ไม่ได้นะ
เครื่องมึงไม่มีรหัสใช่ไหมรู้ไหมมันมีแอปที่แบบว่าเอาไว้ใส่รหัสป้องกันเวลาการเข้าถึงเผื่อมึงแบบอาจจะมีแบบรูปหลุดอะไรเงี้ย
อ๋อคือแบบการไม่ให้คนเข้าไปดูได้
ใช่นี่มันคือแอปปกป้องนะกล้องที่เอาไว้ช่วยป้องกันอะไรเงี้ยป้องกันแบบการเข้าถึงของรูปภาพและวิดีโอที่สำคัญสมมติมึงมีรูปหรือวิดีโอสำคัญที่แบบ
ลับๆลับๆไม่อยากให้คนอื่นรู้
อาจจะเป็นคลิปโป๊ของไอโย
หรือว่าที่โยไปโพไซดอนอะไรต่างๆ
คือไม่อยากให้พี่ตุ๊กรู้อันนี้อาจจะเป็นเรื่องจริง
ใช่
ก็ให้ทุกคนไปคิดเอา
ไอ้สัตว์มึงวนไปที่กูได้ไงวะ
มันจะคล้ายๆเหมือนว่าล็อกรหัสโทรศัพท์อย่างงี้ป่ะ
ใช่
อ๋อมันจะมีแบบรหัสแบบว่าคนจะเข้าไปดูได้นอกจากต้องมี
ใช่แบบส่วนตัวอะไรเงี้ยแล้วมันแบบไม่ได้มีแค่รหัสผ่านแบบมั่นคงอย่างเดียวนะคือมันสามารถป้องกันไวรัสจากมือถือได้ด้วยแบบพวกแฮกเกอร์สมัยเนี้ยแฮกเกอร์ไวรัสได้
อ่า
โดยมีโหมดต่างๆดังนี้นะครับทุกคน โหมดแรก Device Scan คือการปกป้องมือถือจากความเสี่ยงในการใช้งาน ตรวจจับและระงับการพยายาม root หรือ jailbreak ด้วยเทคนิคขั้นสูง ตรวจสอบเวอร์ชัน Android หรือ iOS ที่ล้าสมัย ประเมินการตั้งค่ามือถือที่ไม่ปลอดภัย ตรวจจับโปรแกรมที่ไม่ประสงค์ดี เช่นไวรัสโทรจัน spy หรือมัลแวร์แบบเรียลไทม์ด้วยฐานข้อมูลขนาดใหญ่จาก Lookout Phishing Safe Browser Protection ตรวจสอบและระงับการเข้าถึงเว็บไซต์ปลอม เว็บไซต์หลอกลวง Phishing เว็บไซต์ เว็บโฆษณาเป็นต้น สร้างความมั่นใจในการท่องเว็บไซต์ และได้รับการปกป้องและปลอดภัย ด้วยฐานข้อมูลของเว็บไซต์ขนาดใหญ่ ทั่วโลกที่อัปเดตอยู่ตลอดเวลา App Locker สามารถควบคุมการเปิดใช้งานแอปอื่นด้วยรหัสผ่าน เพื่อป้องกันการใช้งานแอปอื่นที่สำคัญ โดยไม่ได้รับอนุญาต Secure Network Detection คือการปกป้องมือถือจากความเสี่ยงในการใช้งานเครือข่าย ตรวจสอบและแจ้งเตือนการใช้งานในเครือข่ายที่ไม่ปลอดภัย เช่น Wi-Fi Hotspot ที่ไม่เข้ารหัสตรวจสอบ และแจ้งเตือนการใช้งานเครือข่ายปลอม เช่น เล้า Fake Wi-Fi Encrypt and Backup เก็บและสำรองข้อมูลที่สำคัญ ด้วยการเข้ารหัสข้อมูลในมือถือ และการสำรองข้อมูลผ่านระบบคลาวด์ Privacy Advisor ตรวจสอบและติดตามการอนุญาตสิทธิการเข้าถึงของการใช้งานแอปต่างๆ แจ้งเตือนพร้อมคำแนะนำการตั้งค่าความปลอดภัยที่ไม่เหมาะสม เพื่อลดความเสี่ยงในการโจมตีของแฮกเกอร์หรือมัลแวร์ ครับผมแอปปกป้องมีฐานข้อมูลที่ใหญ่ที่สุด สามารถป้องกันมัลแวร์ครอบคลุมและรวดเร็วกว่า ก็คือสามารถตรวจจับได้เร็วมากเลย เป็น mobile application ที่ให้ประโยชน์ในเรื่องการรักษาความปลอดภัยจากแฮกเกอร์
อืม
นี่คือดีมาก แล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการรักษาความปลอดภัยจากไอไวรัสจริงๆนะ ได้มาตรฐานระดับโลกเลยเว้ยกล้อง มีชื่อเสียงแล้วก็มีความน่าเชื่อถือ แอปนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างนะฮะ คนที่ใช้ธุรกรรมทางการเงิน แล้วก็ การซื้อของออนไลน์ใช่ไหมสำหรับคนที่เขาเรียกว่าเล่นเกมออนไลน์แล้วก็ซื้อของในเกม การใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเราเล่น
โซเชียล
อ๋อ
Facebook อันนี้ก็ต้องระวังนะฮะ
ช่วย
พวกขายของออนไลน์อย่างอโยมึงก็ควรโหลดไว้นะ
เออ
เพราะว่าเดี๋ยวมึงอาจจะโดนโจรกรรมได้
โอเค
แล้วก็คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ อันสุดท้ายก็คืออินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์แล้วก็เซเลบริตี้
อ่า อย่างล่าสุดนี่โดนช่องอะไรนะ
ซานเบลลี่เลยเมื่อวาน
อันนี้คือเรื่องจริงนะทุกคนนะ
อันนี้เรื่องจริงเพราะว่าโดนแบบปลอมแปลงแบบว่าหลอกซื้อบิตคอยอะไรเงี้ย อันนี้ช่องสารเพิ่งโดน
อืม
และแอป Pokpong นะฮะ มีเมนูภาษาไทยด้วย ก็คือเหมาะสำหรับคนไทยใช้งานง่ายนะฮะ
อืม
สามารถดาวน์โหลดแอป Pokpong ได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ iOS นะครับผม Google Play Play Store นะฮะ อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผม และตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นสมัครรายเดือนอยู่ที่ 59 บาท และรายปีนะครับราคา 828 บาท แต่ตอนนี้คือเป็นช่วงแนะนำถ้าสมัครรายปีตอนนี้นะครับลดเหลือ 599 บาท ก็คือลดไปเลย 15% บางเรื่องที่แบบเราสำคัญจริงๆเนี่ยก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันนะครับผม
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะฮะ และอยากให้แกล้งกล้องคอมเมนต์เยอะๆ
นะ เดี๋ยวนะ
<laughs> แกล้งอีกแกล้งอีกนะฮะ
เอาคืนเอาคืน
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรวะ
มึงแกะนะ เดี๋ยวกูไปกินหมูทะโยก่อน
เออ
พวกมึงมาแกล้งกูเอากระดาษมาแปะห้องกูแล้วก็ให้กูมาเก็บ
เออ
เขาเรียกไงกูแปลกอะโยเหนื่อยนะเนี่ยมึงรู้ป่ะ
อ๋อกู
เออ
เออ
ต้อง
ใช่
เออใช่แล้วแค่นั้นแหละ
เมื่อเหนื่อยปติดกูต้องเก็บให้
เฮ้ยโย
ถูกถูกเก็บ
ไปฝากเก็บด้วยนะเข้าใจป่ะ
กูไปกันนะ
เออ
เอ้า
แล้วรอเดี๋ยวรอที่นู่นเออ
เฮ้ยมันเต็มห้องเลยมึงไม่ช่วยเก็บก่อนเนาะ
เออเก็บเถอะ
ฮะ
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยเอ้า ไอ้โก้